สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อาเฮียเรากับเราชอบกินกระเทียม สดๆ พร้อมอาหาร เพราะฉะนั้นเวลาซื้อมาจากตลาดเราก็จะล้างทำความสะอาด หลายรอบมากๆนะ แล้วก็เอามาตาก นี่นะ เอามาตากแดด จัดๆ มันจะได้กินได้อย่างสบายใจ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าแหล่งที่มา การผลิตกระเทียมเขาเป็นยังไงเนาะ เราก็เลยต้องทำความสะอาดก่อนที่จะเอามากิน กระเทียมกินดีมาก ลดไขมันในเส้นเลือดได้เป็นอย่างดี ลดความดัน บำรุงร่างกายดีนะกระเทียมเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องทำความสะอาดนะ ทุกครั้ง ล้างเลย ของเรานี่แช่ตั้งแต่ เมื่อคืน แช่น้ำไว้นะ ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ตอนเช้าเราก็มาล้างอีกสองสามน้ำ เนี่ย แล้วเราก็เอามาตากแดด แดดจัดๆเดี๋ยวก็แห้ง กินวันละสี่ห้ากลีบ ดีมาก ไปหากินกันนะจ๊ะ แค่นี้นะ